สบายดีก่อน สบายดีก่อน สบายดี สบายดีป้าลุง คนน้อยตื่นแล้วป้าลุงเอ้ยทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนา สบายดียามเช้า หำน้อยก็ตื่นแต่เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเพิ่นตื่นนะเจ็ดโมง ช่วงหกโมงนะแม่ก็ไปซักผ้าให้เพิ่น หลายคนก็ว่าเฮาเป็นคุณหญิงคุณนาย เลี้ยงลูกอยู่บ้านเฉยๆโอ้ยตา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 ยเหี่ยเบิดเลยบาดนี่ แมงวันแหงก็หลายอยู่แม่แล้วบ่อยากว่าโลดแมงวันนี่คันอิหยังเหี่ยนมเหี่ยบ่อิหยังเหี่ยนี่โอ้ย จะแม่นมันมาหลายโพด เบิ่งแม่ละลงก่อนซะก่อนอย่ามาใกล้เด้ เอาผ้ามาเช็ดซะก่อน บ่เอามันสิเข้าปาก เอามาขอเร็ว ขอแน่เร็ว ตื่นแล้วก็ ปิดแอร์แล้วก็ออกมา นี่ก็เว้นไม่ได้มาอยู่เที่ยงหน้านี่แล้วยังเว้น แน่ ตกเลยเด้บาดนี่ แมงวันลาย บ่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 มันสิตกเที่ยงผู้ผู้ผู้รถตลาดน้อยมาแล้วผู้ น่ะ รถตลาดน้อยมาเลยได้นะนะ น่ะ หามสิซื้อหยังเด้บักหามนี่เด้ หามน้อยสิซื้อหยังเด้ อยู่ สวัสดีก็แม่ย่ากา ลงลกกา ตอนเช้าก็สิลกกาก่อน สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับก่อน ข้านได้ก็อยากให้ย่างได้ <laughs> เสือนำทูไปทูมาอยู่แถวแป้นนี่ผู้สองปองได้ปะลุงเอ้ยซองมึงดูปองนะ สองปองบ่บักหลาสองปองบ่ บ่บ่ผู้ตลาดมาแล้วผู้ แม่นบ่จักตลาดมาอีบ่จักอ่าผู้ไปซองเบิ่งดูพี่น้อง ดู ติ๊ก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  มีข้าวปาดอยู่บ่พ่อค้า ข้าวปุ้นมีบ่ ข้าวปุ้นนั่นเบิ่งเบิ่งแม่ไปเบิ่งกันลูกไปไป
คุณปลาคุณมีน้ำก็มี
อืมป้ามื้อนี้จัดเต็มมาดิ สองคน
บ่เต็มบ่พอกันเด้
แม่น
ของหาย
ต้องเอามาเต็มหลายอย่างเนาะ คันเป็นนั่นของหน่อยลงลูกค้าก็บ่อยากสนใจปานใดเด้
อืมแม่น
คันของบางๆ นี่ ข้าวปุ้นเจ้าแซ่บบ่นี่
อืม
เจ้าที่ข่อยกินมื้อนั้นนะ
แม่นๆ
เอาให้ในถุงหนึ่ง ข้าวปุ้น กระบุนถุงหนึ่ง อันนี้อีกค่ะ แล้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้องทักทายสบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคน หาสบายดีอ้าวอ้าวเอาโทรศัพท์ไปมาค้างมากัน มื้อนี้สิมากินข้าวเด้อป้าลุงเด้อโทรหาพ่อเร็วโทรหาพ่อเร็ว พ่อพ่อ พ่อพ่อเอ้ย พ่อพ่อ มามา อ่ะโทรศัพท์ไปเลยได้เลยเอามาให้ได้ค่ะ อืม โทรศัพท์พี่เนย เออเออมันตกบ่มันตกบ่เออนี่แม่เก็บให้ลูกแกเก็บให้ เอานี่เอานี่เอานี่เอา เอาใหม่นี่เอา อืม กินข้าวเด้อป้าลุง อ้ำเก่งอ้ำเก่งหลาย อ้ำ เก่งเก่ง กินข้าวมามา มื้อนี้มากินข้าวโซ่อีกแล้วกินข้าวให้ป้าให้ลุงเบิ่งอีกแล้ว อ้ำอ้ำลูกอ้ำ อ้ำเก่งครับ แล้วผ่ากันเด้อ ให้ซื้อให้บางละก็ได้อะถือเอาถือเอาลูกถือไว้ไม่อยากเล่นนะนี่ ถ้าบ่ให้เล่นก็ให้นี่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 ทับตีนบ่วันนี้ เออเออเออเดี๋ยวแม่เก็บให้แม่เก็บให้แม่เก็บ แม่เอาขาออกก่อน เอานี่อ่ะ นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะเล่นเล่นเล่น
ชอบกาโมกิ
เออเออเออป้าไปพยายามขอบใจอะไรพอได้ซื้อน้ำแข็งดำหน้าครับ
เออ เร็วละ
แต่บ่ แหละเขาเคี้ยวกูจะให้เจ้าฉีดไหม สิจ้างฉีดไหมอ่ะ เออ แต่ว่ามันน่ะ เขาสิจ้างพ่อใหญ่อ๋อยบัดเขาเคี้ยวให้เพิ่นฉีดอันขา ขาแมลงในเขา เห็นหน้าเขาเจ้านะพอดีคือมันเคี้ยวแหละเขาเจ้าฉีดแล้วโอ้ยงาม งามหลาย พ่ออ๋อย พ่อเอลีด พ่อเอลีด เออ พ่อใหญ่อ๋อยพ่อน้องลีด อะลูกอะมามันเด้อ มื้อนี้ บ่มีไผขึ้นมาเลยมื้อนี้ เนยกับปั่นรถถีบเลาะอยู่แถวเดินนะพี่น้อง ช้อนนั่นเชี่ยวปั่นรถถีบ สวัสดีครับ กล้องเฮาบ่อยากแจ้งบ่เนาะพี่น้องมันเป็นอะไรเนาะ บ่อยากแจ้งปานใด <laughs> อืมเห็นบ่บัดนี้ไผกินข้าว ข้าวแซ่บ เออไผกินข้าวแซ่บ คลิปก็อาจสิได้ลงช้าแน่พี่น้อง สัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่ดี ดูอยู่หน้าแหละมันห่างไกลจากสัญญาณ อ่ะมามาได้ด้วย แม่ มา เอามา เดี๋ยวไปแหนเจ้าล่ะ โอ้ยมื้อนี้ลืมถอดอันนี้ออกให้ เป็นยังเพราะบ่ได้ใส่ถ่านแล้วปกติมันสิมีเสียงเพลงอยู่ในนี้แต่ว่า บ่ได้ใส่ถ่านเอามามา อืม ฟังฟังป้าลุงบอกว่าบางครั้งนะเก่งยืนกินเองก็ได้นั่งกินก็ได้เออดีแล้ว เขาเพิ่น กิน กินใหญ่ไวๆเด้อ ปีหน้าบางครั้งดำหน้าเด้อเออไทยดำหน้าโลดแม่น้ำขี้ต้มตำตามเลยบ่เออ อ่ะ อีกคือ อยากเล่นไง อ่ะ ปีหน้าบางครั้งกับแม่น้ำขี้ต้มตำตามนะอีพ่อเลยเด้อเออไทยนากุนกุนหรอบ่ ไทยนากุนกุนหรอนะ อ่ะกินน้ำหน่อยครับกินน้ำหน่อยครับ อืมเก่ง ก็หน่อยเก่งลายไปได้นะนะ ไปได้นะนะเก่งหลายแบบเก่งหลายอ่ะอ่ะ อืม โอ้ยลมณ์บดีอ่ะแม่แม่เอาใหญ่อ่ะอ่ะไม่กันเถ่าห้ามเนี่ยเออ ตักลงให้หน้าเด้ออีตาเถ่าเอ้ย เออตักลงให้หน้าก๊อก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  คือจิโขกหน้าผากละล้านมาห้ามมาแล้วแม่วะ รอเพิ่น จักโอ้ยทับขาแม่เลย ทับขาให้แม่เลย ตลาดก็บอกให้ลงทงหน้า แค่เขาซื้อว่ะ เขาก็จะสิซื้อยังไว้ให้นะบูจักนะสิซื้อ ก็เลยบอกไปหาเขาเลยว่ะขี่รถไปหาเขาเลย เขาเลือกซื้อ กันเอาเองเอาก็ซื้อข้าวปุ้นถุงหนึ่ง ว่านี่แม่ย่าเพิ่นกินแล้วข้าวปุ้นก็เลยอั่นบ่ได้ซื้อไว้ให้เพิ่นให้เพิ่นไปเลือกเองเพิ่นอยู่ทุ่งนาพู้นแหละเพิ่นอยากกินหยังให้เพิ่นซื้อเอาเองอึ๊บเพิ่นเลือกซื้อเอง ตลาดก็สิมีสองคันที่แล่น มีคันดำกับคันขาวคันดำโอ้บ่แม่นคันขาวเลยดำแดงเนาะคันหนึ่งสวัสดีครับแมงวันก็เยอะครับผมอืมนี่นี่ก๊อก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 ไปเคาะแห้งได้ลูกกระแพงสิพังได้ลูกกระแพงซื้อมาเป็นแพงอันเนี้ยนี่ซักไม้กันเท่านี่ซักไม้กันเท่าแล้วลงไปถุงหน้าเด้อกองก๊อกกองเกาะเด้อเออเออโอ้ไปสิโขครัวลาดเนี่ยโอ้ยเปื่อนเบิดบาดนี่บ่ให้เล่นก็หายมันเป็นยังอ่ะเอามามาเลยครับผมมามาครับผมอ้ามกิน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 อ่ะกินลูกกินนะนอนลูกนอน <laughs> คือเพลงเขาแหละอ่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 ะก็อ้ามก่อนอ้ามก่อนอ้ามก่อนเป็นหยังมันนี่เป็นหยังอ้าวเราสิมาหายไปลุงเบิ่งเอาหยังเด้สิเอาหยังหายเด้อันนี้อ่ะกุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่มาช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าน้องมันไม่เคยเห็นช้างอันนี้ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวกูกูไก่เลี้ยงลูกจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยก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 แม่ก็เรียกคุยดินทำมาหากินตามภาษาอย่าไปใช้ลูกมันสิแทงคอน่ะกระตากกระตากไก่ไก่กูกูไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยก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 แม่ก็เรียกดุยดินร้องเจี๊ยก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 แม่ก็เรียกดุยดินไก่ไก่กระตากกระตากกระตากเพิ่นสงสัยเลยเพิ่นว่าอีหยังเนาะเพิ่นสิว่าเนาะอ้ำอ้ำเก่งลูกเก่งทั้งกินทั้งอาบเลยครับผมทั้งกินทั้งอาบเลยป้าลุงเอ้ยคนน้อยนี่ขี้ดื้อหลายไก่ลูกกุ๊กไก่กุ๊กไก่อ่ะพูดออกมาอ้ำอ้ำก่อนอืมกุ๊กไก่กุ๊กไก่ มันคือเปื้อนนะลูกกินน้ำครึ่งหนึ่งอาบน้ำครึ่งหนึ่งบ่ลูก เอามาดิเอ้ยโอ้ยจะได้ต้มไก่มาแล้วเนาะหาม อ้ำอ้ำอ้ำก่อนลูกอ้ำอ้ำก่อนอ้ำอ้ำ อ้ำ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 เอากินน้ำหน่อยครับกินน้ำหน่อยครับกินน้ำหน่อยครับกินน้ำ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 ลูกกินน้ำกินน้ำหน่อยครับผม บ๊ายบายครับ อ่ะน้องเนี้ยครับ กินน้ำหน่อยครับ ทั้งกินทั้งอาบเลยครับผมคนน้อยๆนี่ดื้อ ไปดื้อดอกไปลุงวะ เป็นวัยของเขา กำลัง อยากรู้อยากเห็น เอาเร็ว มามัมกันเร็ว อ่าได้ลูกอ่ะ มามัมเร็ว อ้ำอ้ำกันครับผม อืม เพื่อสีใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่คนนี้สีใหญ่เนาะ บ่ธรรมดาเด้อ เพื่อนเพื่อนๆซะพวกนี้ผัว สิได้อาบน้ำเปลี่ยนชุดให้ใหม่แล้วเนี่ย โอ้ย เปลี่ยนเบิดทั้งรถทั้งเข็น นะครับผม เอาเลยครับผม ทำไมเอ้ยเอามา มาเลยอ่ะเอามา แม่อยากใช้ไว้ในได้ป้อนข้าวลูก ลืมมึงเถื่อก็ลืมข้าว เพื่อสิลูกสิยำเมื่อแล้วลูก อ่ะ ค่อยๆป้อน อ่ะ เอาเลยครับ อ้ำอ้ำเร็วอ่ะอ้ำ อ้ำ เบิดแล้ว ตอนแรกจะให้กินใหม่อีก เมื่อนี้กินสลีไปก่อน เออแม่อุ้มป่ะ โอ้ยเฮ้ย เอาล่าเลยล่าเลยล่าปลาลุงก่อนพอกันใหม่แล้วพี่น้องสบายดีเอาแม่จัดการก่อน